สวัสดีค่ะเด็กขาเด็กๆได้เรียนมารยาทไทยมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้มานั่งเหมาะๆกับครูมิ้นก่อนค่ะ เหมาะเหมาะเหมาะนั่งอย่างไรถึงจะเหมาะ เหมาะเหมาะเหมาะนั่งหลังตรงสิถึงจะเหมาะ เป็นยังไงคะ เด็กๆได้นั่งเหมาะๆกันหรือยังอ่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูมิ้นมีนิทานเรื่อง เอ๊ะนี่อะไรจากพี่ลิงจ๋อมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูชื่อเรื่องกันข้างหน้าเล่มกันก่อนนะคะ นิทานเรื่องนี้เด็กๆได้ไปกันทุกคนใช่ไหมลูก เอ๊ะนี่อะไร หน้าตาจะเป็นเล่มสีม่วงพี่ลิงจ๋อค่ะ เรื่องโดยคุณครูพึ่ง ภาพโดยพี่หลี และเล่าโดยครูมิ้นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพี่ลิงจ๋อกันดีกว่า
เอ๊ะ นี่อะไร ลิงจ๋อเจี๊ยกเจี๊ยก ร้องเรียกพวกมา เล่นกันเฮฮา ตีลังกาห้อยโหน ซุกซนจนเหนื่อย ลมเอื่อยพัดมา ลิงน้อยเดินหา ชายคาร่มไม้ เจอบ้านหลังใหญ่ ไม่ปิดประตู จึงเข้าไปดู เมียงเมียงมองมอง เอ๊ะ นี่อะไร หมุนได้อย่างนี้ นุ่มนิ่มก็มี สีสวยมากมาย เอ๊ะ นี่อะไร พลิกไปพลิกมา ทั้งซ้ายทั้งขวา หน้าตาคล้ายกัน เอ๊ะ นี่อะไร ทำไมมีช่อง เขย่าดังก๊องก๊อง ไว้หยอดอะไร เอ๊ะ นี่อะไร เหมือนแขนสั้นๆ มีอานหนึ่งอัน และวงกลมๆ กริ๊ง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  ลิงน้อยตกใจ เสียงมาจากไหน ทำไมดังดัง เอ๊ะ นี่อะไร แขวนไว้ข้างตู้ ลองเคาะเคาะดู เสียงดังโป้งเป้ง เอ๊ะ นี่อะไร กล้วยไงของโปรด ลิงน้อยกระโดด ลิงโลดถูกใจ สนุกจังบ้านนี้ มีของหลายอย่าง ใครทายถูกบ้าง ของนั้นคืออะไร
เป็นยังไงบ้างคะนิทานพี่ลิงจ๋อสนุกใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าในวันนี้เด็กๆลองดูนิทานพี่ลิงจ๋อนะคะในหนังสือของพี่ลิงจ๋อเนี่ยจะมีงานให้เด็กๆได้ดู เด็กๆลองไปดูนะคะพี่ลิงจ๋อเข้าไปในบ้านแล้วได้เห็นของต่างๆมากมายภายในบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นของเล่นกระเป๋า เครื่องครัวต่างๆในบ้านมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแล้วพี่ลิงจ๋อเนี่ยชวนเพื่อนๆมาโหนเถาวัลย์ใช่ไหมเอ่ยดูจากภาพแล้ว
กิจกรรมของพี่ลิงฝูงลิงเนี่ยตีลังกาห้อยโหนกันใหญ่เลยค่ะ มาลากเส้นการตีลังกา ม้วนตัวและระบายสีภาพพี่ลิงกันนะคะ และเด็กๆคนใดที่ทำงานนี้แล้วไม่เป็นไรนะคะ ลองกลับไปดูงานของตนเอง และทบทวนความถูกต้อง ว่าตัวเองทำสวยหรือยัง เรียบร้อยหรือยัง เส้นดินสอตรงกับเส้นประไหม ขอให้เด็กๆสนุกกับกิจกรรมค่ะ
แล้วพบกันครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย